3นักษัตรผีให้โชคเทวดาส่งข่าวดีแต้มบุญสูงจะเป็นใครบ้างวันนี้เราจะมาเคลียร์ชัดครบจบภายในคลิปนี้กันเลยครับช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปครับจังหวะดวงกำลังจะเปลี่ยนครับจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาคอยช่วย support มาคอยหนุนดวงชะตาของคุณแล้วนะครับสิ่งที่เคยติดขัดมีปัญหานับจากนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีบางคนจะมีข่าวดีทั้งเรื่องการเงินการงานและผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือบางคนนะครับมีโชคลาภเข้ามานะครับจากสิ่งที่อธิษฐานขอพรไว้เรียกได้ว่าคุณจะรวยเงียบๆแล้วนะครับและอีกหลายคนครับจะมีโอกาสได้ของสิ่งที่เคยเสียไปแล้วครับจะได้คืนกลับมาอย่างแน่นอนครับทั้งหมด3นักษัตรนี้ครับแต้มบุญสูงจะเป็นใครบ้างวันนี้เราจะมีคำตอบชัดเจนตรงประเด็นแน่นอนครับ เริ่มต้นปีมะโรงครับฟ้าเปิดทางเรื่องที่เคยพังจะกลายมาเป็นพลังนะครับโดดเด่นและดีมากๆเรื่องของโชคลาภและเรื่องการเงินครับ ต่อมาผู้ที่เกิดปีมะแม่ครับสิ่งที่เคยอธิษฐานขอพรเอาไว้คุณจะได้เร็วเกินคาด ดีมากๆและจะมีข่าวดีโดยเฉพาะเรื่องของความก้าวหน้าและชีวิตจะดีขึ้นครับและสำหรับคนเกิดปีกุลนะครับบุญเก่าที่เคยสะสมมาทั้งเรื่องการเงินการงานความรักจะวิ่งพุ่งชนเข้ามาพร้อมกันชีวิตดีดีเต็มระบบอย่างแน่นอนครับ หากใครเห็นคลิปนี้นะครับทั้ง3นักษัตรนี้อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ